อยากกิน อร่อย ง่วงนอนก็ง่วงเหรอ อร่อย ยังอร่อยเลยน้ำจิ้มอ่ะ ปลาระเบิด สวัสดีจ้าวันนี้หนูนาจะพามากิน รอบดึกอะไรนะ ปลาระเบิดทอดกรอบน้ำจิ้ม อันเก่าหนูนาเองจ้ะนึกอยากกินลูกชิ้นก็ลูกชิ้นที่หนูนาฟิตไว้เด้อจ้ะ อันนี้เป็นเวลาประมาณ จะเกือบ3 ทุ่มแล้ว อยากกิน อร่อย ง่วงนอนก็ง่วงเหรอ หน้าสดเด้อจ้ะ สดผักสดแน่ อร่อย ยังอร่อยเลยน้ำจิ้มอ่ะ ปลาระเบิด อร่อย ฟิตไว้ กินได้โดน กรอบ สิวขึ้นเยอะเพื่อนๆ จะรับ หนูนาไปถ่ายงานวัดมา3 วัน วันนี้เป็นวันพักผ่อน ถ่ายงานวัดเสร็จตื่นเช้าเปิดร้านกาแฟอีกมันก็แบบเพลีย อันนี้ง่วงนะเนี่ย ง่วงจะอยากกิน ง่วงจริง อยากกินพริกอ่ะ มันเหี่ยวแท้ เดี๋ยวเข้าอ่ะ อยากกินพริก อยากกินเผ็ดแปลก ก็ถือว่ายังไม่กรอบอันไหนเนาะ พูดถึง ต้องพริกทอดเพื่อนๆเข้าอยู่ โอ้สดน้ำจิ้มอ่ะ นับถอยหลัง จะได้กลับบ้านแล้ว โคราชบ้านเอง เห็นแถวบ้านเขากินอึ่งกันเนาะแถวอุบลอ่ะ บ้านหนูนายังไม่น่าจะมี สะออน สะออนเขาได้กินอึ่ง อาจจะไม่หมดกินก่อนนอนด้วยรู้เรื่องเลย อ้วน รับ อร่อยอ่ะ ถ้ากรอบกว่านี้จะโอเค เดี๋ยวดูต่อ ถ้าไม่หมดก็ โอ้ยตอนเช้า อุ่นใหม่ ถุงละโล นายลากันเด้อจ้ะ แต่มันก็เพลิน เพลินจัดเลย คลิปสั้นๆง่ายๆเด้อจ้า คลิปคึดอยากยามดึกเด้อจ้า ยังไงหนูนาก็จิลาแล้วเด้อ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หนูนาเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า โอตาสิปิดแล้ว สวัสดีค่ะ